ถึงจะเป็นเรือซิ่ง แต่ก็วิ่งไม่แพ้รถมอเตอร์ไซค์นี่คำคมคมๆตอนเปิดคลิป สวัสดีน้องๆที่กำลังดูอยู่ในขณะนี้กันด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Thailand Boat Racing นะครับผมอ่ะเป็น map เรือซิ่งของของคนไทยเป็นคนสร้างเลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาลองเล่น จะจะบอกว่ามาลองได้ไหม เพราะว่าผมเคยเล่นแล้วนะครับ เออมัน spawn เรือไงวะ อ๋อ นี่ไงด้านบน โอ้โห แสดงว่าเรือใหม่แน่เลย เครื่อง ห้าเค สาม วาล์วนะครับผม สามวาล์วหนึ่งไม่ต้องเขียนว่าสามวาล์วปะมีเรือสองจังหวะด้วย เรือประมงก็มี ต้องทดสอบแล้ว ดีครับ คนอื่นเขา spawn เรือซิ่งฮะ ผมนี่ spawn อันนี้ฮะ สตาร์ทไอ้ผมสตาร์ทก่อน มาใครจะไปด้วย แล้วมันมีคนขึ้นมาจริง ดู ขึ้นมาทำไมเนี่ย ไปไหนดี ไปไหนดี ไป เดี๋ยวพี่จะพาน้องไปซิ่งเอง โอ้ยอันนั้นมันตึกไอ้นี่ อยู่พระรามเก้านี่ใช่ไหมไอ้ตึกเนี่ยจำได้อยู่นะครับ สมัยเป็นบ่าวแวงผมผ่านบ่อย ไอ้นั่นมันตกเรือไปแล้ว อุ้ย อุ้ยเรือดิฟว่ะ เออ แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบเรือลำนี้เลยนะฮะมันเป็นเรือชาวประมงฮะ ประเด็นคือผมต้องการเรือซิ่งอะ ออกมาออกมา โอ้ย ผมต้องการเรือซิ่งนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ spawn เรือใหม่ไหนหรือลองเรือ ห้าเค ดูสิ ปึ๊บ เอาเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย เรือมันจมน้ำ โอเคขึ้นได้ละ เดี๋ยวขอดูเครื่องยนต์หน่อย โอ้ my god ขอไม่นั่งได้ไหม เครื่องยนต์ ห้าเค เอาเรือเรือ เรือเป็นอะไรครับเนี่ย เอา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 โอ้โห ผมรู้แล้ว คือเรามายืนท้ายแล้วมันจม นี่ยืนบนเครื่องเลย no อ่า do not touch นะครับ ผมเขาบอกว่า อย่าเอามือไปจับนะฮะ ไม่งั้นอาจจะมือพองได้นะ เพราะว่าเครื่องยนต์มันร้อนมากนะฮะ ลองไปซิ่งดูหน่อยไหนฟังเสียงเครื่องยนต์สิ สตาร์ทเครื่องตัวไหน เอ้ย มาว่ะ เฮ้ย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  แต่เสียงเรือเบามากเลย ผมว่าผมเอาเสียงขึ้นดังแล้วนะ นะครับ เดี๋ยวผมเอาเสียงขึ้นให้อีกแล้วกันนะครับผม ไป โอ้โห มีเกียร์เดียวใช่ไหมเอาไปกดดับเครื่องยนต์ เอาเอาทำไมเรือมันเพี้ยนแบบนี้ โอ้เรือซิ่งผม โอ้มันมันจะ delay delay นิดนึงนะผมว่านะ ไป ยิงยาวไป เอาเรือดับ โอ้ย เรือออกจะเท่จะดุดันนะ แต่กากชิบหายเลย เดี๋ยวเรามาลองคันใหม่ดีกว่า อืม เรือลำใหม่ ใช้คำว่าคำใหม่ไม่ได้สิ เรือลำใหม่ นี่ครับผม อือหือ แต่น้ำเขานี่ใสจริงๆเลยนะฮะ <laughs> ผมว่าดื่มได้นะนี่ถ้าจะใสขนาดเนี้ย อุ้ย เรือสีม่วงอะแต่เหมือนจะเป็นเครื่อง ห้าเค เหมือนเครื่องเมื่อกี้เลยป่ะนี่ มีคำว่า do not touch ไหม มีไหมมีไหมเอ้ยไม่มีว่ะอันคนละเครื่องกันนี่หว่า ลองสตาร์ทฟังเสียงดูครับ โอ้ยเสียงอย่างลั่น โอเคแล้วทางที่เราจะขับไปเมื่อกี้มันคือทางไหนวะนี่ คือทางนี้เนาะ ไอ้เครื่องยนต์นี้ก็เพี้ยน หรือว่าเซิร์ฟเวอร์มัน ping แล้วผมผมกดเลี้ยวไปแล้วมัน delay ประมาณหนึ่งวินาที มันวิ่งเท่าไหร่วะเข็มไมล์ผมมองไม่เห็นว่ะทุกคนทุกคนเห็นไหม นี่คือมันสุดจอแล้วนั่นน่ะเออมองไม่เห็นเลย <laughs> อันนี้คือเร็วแล้วใช่ไหม ผมว่ามันไม่ใช่ป่ะ ผมว่ามันไม่ใช่ป่ะ อันนี้คือเร็วมากแล้วใช่ไหมผมว่ามันอืดมากเลยนะ ผมว่าไม่ใช่ว่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปลองลำใหม่สิ โอ้ยสอตอโมดิฟายว่ะ เป็นเรือไม้ โอ้ย เสียงมันลั่นเกินคุณพี่ ไปครับมาดูลำนี้สิวิ่งเท่าไหร่ โอ้ยเสียงมันลั่นจริงอะไรจริง อุ้ย รอบเริ่มจะมา ไปเลยอ้าว อ๋อ ต้องเป็นมันขับยากจังอะ โอ้ยดิฟเข้าโค้ง อืม หรือว่านี่อาจจะไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ไทยก็ได้นะครับผมมันก็เลย ping ไอ้ อุ้ยข้างหน้าข้างหน้าที่ผมจำได้เหมือนว่ามันจะมีทางลงไปใช่ปะ โอ้แต่เรือผมเป็นไร เรือเป็นไรก่อน ไม่ไหววะ ใจจะขาด เอาจริงนะผมโคตรใจจะขาดเลย เออเดี๋ยวสถานที่ตรงนี้มันคืออะไรทำไมผมไม่เคยเห็น ทำไมมันไม่มีน้ำเลยอะ เอารถดูตัวละครผมสิก่อนทำไมมันเดินแล้วขาไม่ขยับเอา ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มเพี้ยนไปหมดแล้ว มาอันนี้คือผมลองเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ดูละไหนมาดูซิว่ามันยังจะอ่า ping ping อยู่ไหมเวลาเลี้ยวนะครับ เอาเป็นอ่ะลำนี้ก็ได้ลำไหนวะไอ้ ห้าเค เครื่อง ห้าเค อยู่ไหน อืม โอเค โอเค เฮ้ยพี่พี่พี่เรือผมเรือผม สรุปเรือผมลำไหนวะเนี่ยอ้าวชิบหายละมา spawn ค้างกันโอ้เรือผมลำนี้นี่มาโอเค โอเคเลยนะฮะโอเคเลย แล้วมันพุ่งไปอะไรทำไมอย่างนั้นนะ ผมว่าไม่ ping ผมว่าไม่ ping ถอยถอยถอย อืม เฮ้ยดีกว่าเซิร์ฟเมื่อกี้เยอะ เฮ้ยเนี่ยเออมันค่อยบังคับง่ายหน่อยปะโถเอ้ยเมื่อกี้คือแบบบังคับไม่ได้เลยผมอยากเห็นความเร็วว่ะเข็มไม้เขาซ่อนไว้ทำไมวะนะ เอ้า เอ้า มันไม่ได้เป็นที่ ping แล้วแหละเรือเอิบ <laughs> <laughs> ล่าสุดครับผม โอ้โหนึกว่า Pirate of the Caribbean นะ โอ้โหก็คือแบบว่า วิ่งใต้น้ำแทนนะแทนที่จะวิ่งบนน้ำนะผม เฮ้ย อันนี้ดูปกติที่สุดตั้งแต่ผมจับมาทุกลำเลยนะครับใน ในแมปนี้นะฮะ ลำนี้ดูดีสุดแล้วนะครับผม จริงๆอ่ะความเร็วที่มันวิ่งบนน้ำอ่ะมันวิ่งได้ความเร็วแบบว่า สองร้อย สามร้อย ก็ยังได้เลยนะครับถ้าเรือมันไม่เอ่อเขาเรียกว่าถ้าเรือมันไม่เหินก่อนนะฮะ ทำไมเกียร์มัน ผมไม่เข้าใจทำไมมันอืดอะไรขนาดนี้เครื่องยนต์ก็โคตรจะเทพจะแรงนะฮะ โอ้ย ค่อยทำอะไรนี่ อืม มาแวะกินติ๋วสักหน่อยนึงนะฮะระหว่างที่เราจะเปลี่ยนเรือเอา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 ดับขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อนนะฮะหูจะแตกนะครับผม อืมดับไม่ได้ใช่ไหมเกมบั๊กใช่ไหมโอเค เอ่อว่าแต่ใครมาเปิดเตาแก๊สไว้วันนี้ไม่มีใครสักคนอยู่แถวนี้เลย บ้าบอ อาจจะเป็น เจ้าของร้านที่เขาอาจจะไม่ใช่คน บ้าบอบ้าไปกันใหญ่แล้วส้มตำ คนดูเอาเมนูอะไรฮะคนดูเอาเมนูอะไรสั่งผมมาได้เลยผมเป็นอ่าจริงๆแล้วผมเป็นอ่าเขาเรียกว่า เชฟนะครับเชฟมาก่อนนะฮะ การจะตำส้มตำเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการนะครับ อันดับแรกนะฮะเราต้องเอาพริกสดมาตำก่อนนะครับ ร้านเรามีพริกสดไหมร้านเราไม่มีพริกสดว่ะทุกคนงั้นใช้เป็นพริกแห้งก็ได้นะครับเอาพริกแห้งแล้วก็ ใส่ปลาแดกเข้าไปนะฮะปลาร้าเข้าไปเออแค่นั้นแหละพอนะฮะ <laughs> แซ่บๆลุๆไหนมันมีคันไหนที่เรายังไม่ได้ขับบ้างคนดู เออ ผมคิดว่าเราเราเราน่าจะขับมาทุกคันละมีเคอรี่เนี่ยเคอรี่ยังไม่ได้ขับใน คลิปนี้เลย เฮ้ย มันมีกล่องวัสดุวางด้วยปะ เอาวะ เฮ้ยอันนี้ดูปกติอันนี้ดูปกติโอเค โอเค ยังไง ยังไง เรือซิ่งก็วิ่งไม่แพ้รถมอไซค์แต่ดูจากลักษณะของ map แล้วนะฮะน่าจะแพ้ยับแพ้เยินเลยนะฮะตอนนี้ เอ้ยคันนี้คันนี้ดูดีสุดความเร็วคันนี้ดูดีสุดนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ะว่าความเร็วมันวิ่งเท่าไหร่มันไม่มีเข็มไม้บอกก็ดิ อันนี้คืออะไรอ๋อ เป็นการควบคุม เลี้ยวขวาดิฟดิฟดิฟอย่าชน